หลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อภูทังเมชีวิตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืน ภูทังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายาปริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณามโตสหนังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยร่างกายนี้ อาชีรังมิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณ พุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจักนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงกาลังอีวาประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันทางหาประโยชน์ไม่ได้
สมาธิเนี่ย
คือนั่งสมาธิ
สมาธิ
มา